แต่ว่าลาบอีสานเนี่ยผมเคยไปกินมันต้องใส่หนังนะวันนี้เอาหนังสดๆมาเลยครับเดี๋ยวเราเอาหนังหมูไปต้มวันนี้นะจัดเต็มครับ
อ่ากินกินกินให้เชฟ
ครับครับ
เชฟประจำตระกูลมาเนี่ย
ครับเชฟประจำตระกูลนี่นะครับตับเอยหนังเอยไส้เอยรอแล้วครับอืมเอายายหนัง
สั้นแล้ว หนังแซ่บอยู่เด้อเพราะว่าเครื่องมันถึง
กระมังเขา ครับ
อ่ะ
เสร็จแล้วครับสำหรับเมนูวันนี้นะครับ ลาบอีสาน เอาสวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวนี่ครับ เชียงรายวันนี้ฝนตกอากาศดีมากครับอยากจะกินลาบอีสานนะลาบอีสานต้อง คนเหนือทำก็อาจจะไม่ใช่นะวันนี้จะให้ นางเอกสาวรุ่นใหญ่ นางเอกสาวรุ่นใหญ่ทำเมนูให้เราชิมเดี๋ยวนาเล่จะตามมาครับนาเล่ไปเกี่ยวข้าวอยู่นี่คือ หมูบดเนื้อแดงเอามาลาบเองเลยนะครับเนี่ยลุงเด่นเพิ่งลาบเสร็จลาบหมูมีไส้มีหนังนะครับแล้วก็มีตับตับหมูสดๆเลยเราจะทำลาบอีสานผักเยอะๆนะกินกับข้าวเหนียววันฝนตกน่าจะดีมากเลยครับนี่อ่ะเดี๋ยวพูดถึงก็ทำเลยนะเดี๋ยวแต่ว่าจะทำแบบไหนผมก็ยังไม่เคยทำนะไม่เคยช่องครัวลุงเด่นยังไม่เคยทำครับลาบอีสานเนี่ยแต่ว่าจะเป็นแบบไหนตามลุงเด่นมาเลยครับไปไป ไปไปหายายก่อนนางเอกสาวรุ่นใหญ่ มาแล้วครับมาถึงขั้นตอนในการทำ ลาบอีสานไม่ไหนแล้วนางเอกสาวไม่ออกมาเลยนางเอกสาวรุ่นใหญ่กำลังไปแต่งเนื้อแต่งตัวอยู่ครับก็มี เนี่ยสดๆเน้นวัตถุดิบของเราสดๆนะครับผักเยอะๆผักแพงกว่าหมูผมว่าวันนี้นะนี่ผักเยอะๆครับมีแตงกวาอ่อนๆนะครับมี เอ่อแตงกวาเอยมะเขือเอยกระหล่ำปลีผักกาดคิน โหระพานะครับ ผักไผ่หอมดวนต้นหอมผักชีผักเยอะๆเมนูนี้นึ่งข้าวร้อนๆนะจัดกันเต็มๆเลยก่อนอื่นเลยน่าจะเอาแต่ว่าลาบอีสานเนี่ยผมเคยไปกินมันต้องใส่หนังนะวันนี้เอาหนังสดๆมาเลยครับเดี๋ยวเราเอาหนังหมูไปต้มเอาเครื่องในไปต้มเอาตับตับก็เป็นพวงเลย นี่ตับเป็นพวงนี่เลยครับนี่ เมนูนี้ทำไม่ยากแล้วก็ ร้านอาหารสตรีทฟู้ดข้างคงข้างทางเนี่ยใครอยากกินสูตรเนี่ยคือมีขายทั่วไปนะแต่ว่าจะเข้มข้นหรือไม่เข้มข้นยังไงไม่รู้แต่ว่าวันนี้ของเราเนี่ยข้าวคั่วใหม่พริกป่นใหม่ข้าวนึ่งฮ้อนๆฝนตกตกอ่าน่าจะ work มากนะเดี๋ยวรอไปไหนละ นางเอกรุ่นใหญ่ไม่มาสักทีเอารอแป๊บนึงรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงสวยขนาดไหนมึงรอดูนะ มาแล้วครับสวัสดีครับยายทันสวัสดีครับอ๋อนี่นางเอกสาวคนสวยของเรา
จ้ะสวัสดีจ้ะ
<laughs> นี่ยายวันนี้ยายกินลาบอีสานฮะ
อ๋อ
ที่เชื่อเชื่อไหมว่าอยู่บ้านยายทันมาเนี่ยไม่เคยทำเลยเนาะยายเนาะไม่เคยทำสิบ
จ้ะ ลาบหมู
สิบกว่าปีนี่ไม่เคยไหมไม่เคยนะ
อ๋อท่านได้บ่ทันได้เฮ็ดจักเที่ย
เออไม่มีเออยายทันไม่ชอบกินเลยยังไงไม่รู้แต่ว่ายายทันไม่เคยทำลาบลาบหมูให้กินจักเทื่อลาบอีสานนี่มีแต่ก้อยเนื้อ ถ้าเป็นลาบหมูก็เป็นลาบดิบไปซะเนาะลาบอีสานนี่ยังไม่เคยทำอันนี้จริงๆไปดูในช่องลุงเด่นได้เลยครับไม่เคยมีคำว่าลาบอีสานนะวันนี้ก็มีหมูสองโลนะมีเครื่องในอันนี้ต้มนะยายเนาะ
จ้าเอาต้มเลย
ต้มนะเดี๋ยวยายจะนึ่งข้าวข้าวเพิ่งไปเกี่ยวมาใหม่ๆข้าวใหม่เลยครับนี่นะนี่ต้มต้มแล้วเดี๋ยวเราจะปาดน้ำมันมันออกหน่อยเอาแต่หนังมันครับซอยบางๆนะครับ นี่ใส่หนังไปต้มเลยนี่ ตับต้มมายาย ตับต้มไหม
ครับก็ต้มอยู่บ่ต้องอันบ่ต้องเอาต้มใส่กันเพราะว่ามันสิข้าวด้วยกันมัน
อ๋อ อ๋อ
ตับมันน่ะ
แล้วเครื่องในใส่ไหมเนาะ
เออเอาใส่น้ำกันล่ะ
เอาไส้ใส่ครับใส่ไส้มัน
เดี๋ยวต้มอันนี้สุกเฮาจังซอยๆอันนี้
อืม ต้มเครื่องในเรียบร้อยตับต้มอีกที่หนึ่งยายบอกนะครับแล้วก็เดี๋ยวตอนขั้นตอนทำเป็นยังไงไม่รู้เพราะผมยังไม่เคยได้ชิมเลยสูตรยายทันนะเดี๋ยวถ้าหรือว่าถ้านาเล่มาก่อนนาเล่ก็อาจจะช่วยกันนะแต่ว่านาเล่กำลังอยู่ทงอยู่ อ่ะเดี๋ยวให้ยายจะเตรียมข้าวคั่วเตรียมพริกป่น เตรียมของเครื่องปรุงทั้งหลายมารอเดี๋ยวเรียนจะเฝ้าตรงนี้ไว้นะเราติดตามนะครับ โอ้นี่ครับต้มหนังให้มันสุกๆเลยนะครับนี่ครับดู โอ้ พริกป่นใหม่ๆนะครับข้าวคั่วโอ้ยายปะปันเอาต่ำมาวะ
ปั่นอยู่แต่ว่าก็มาตำให้มันหอมเพราะว่า
เออต่ำนี่มันจะหอมกว่าปันเนาะ
อ่า
ข้าวคั่วใหม่ๆพริกป่นใหม่ๆครับพี่น้องเบิ้ง โอ้ข้าวคั่วใหม่ๆนี่กับใหม่ๆคุณพอแล้วมั้งยายนี่
พอละติมันสุกแล้ว
โอ้หนัง
เฮาก็มาหั่น
นี่ลาบอีสานนี่ใส่หนังหลายๆมันแซ่บเด้
ลวกแต่ว่าซอยซะก่อนจังลวกมันจัง
พอ อ๋อไม่ต้องอ๋อ
ไอ้มันจังสุกไวตามมาตามแต่จังซี่มันบ่สุกไวน่ะ
อืม เออ
คันต้มโด
หั่นก่อนเนาะเนาะอู้ดู
คันต้ม คันต้มโดนมันก็แข็ง
อืมเอาปิดแก๊สก่อนกันนะนะอันนี้ สำคัญนะครับเมนูเด็ดของเมนูนี้นะเป็น signature ของเมนูนี้คือ หนังหมูต้มนะครับต้องซอยบางๆเอาเอาไข่ข้างหลังมันออกหน่อยแล้วก็ซอยบางๆ หนังหมูนี่จะเพิ่ม จะถูกถูกเอ้ยร่วง หนังหมูนี่มันจะแซ่บ นะ ถ้าทำลาบอีสานหรือว่าทำลาบเนี่ยไม่มีหนังหมูเนี่ย ไม่อร่อยนะ หั่นแล้วใส่ใส่แหนมนะครับทำแหนมหมูเนี่ยเขาก็จะใช้หนังส่วนนี้นะ โอ้โหเรียบร้อยแล้วครับดูทั้งเนื้อ หนังไส้เราก็หั่นกันเรียบร้อยแล้วก็ถึงเวลาทำละนี่ก็คือไส้ ไส้กับหนังครับหั่นเป็นชิ้นแบบพอคำเนาะหนังนี่ก็หั่นยาวๆหน่อยแล้วก็ไส้ก็หั่นแบบพอดีคำ เดี๋ยวให้ยายเตรียมของนะครับ โอ้ สุดยอดเมนูนี้นึ่งข้าวฮ้อนๆแซ่บแน่นอนในรอน้ำเราเดือดลวกตับแป๊บหนึ่งยายก็จะปรุงเลย แซ่บแน่นอน มาแล้วครับมามาดูสูตรของยายทันเราสักหน่อย ใส่น้ำเปล่านะครับ กับ หมูอันนี้ลุงเด่นลาบเองเลย ถ้าเอาติดหนังหน่อยหรือเอาเนื้อแดงจะแซ่บยาย
ก็เอานี่ล่ะ
ผสมกันเลยเนาะ
ไปผสมกัน
ทั้งเนื้อแดงทั้งสามชั้นที่มันที่มันติดมันนิดนึงเออเนี่ยครับ คุณพี่น้องโอ้
โอ้ยอันนี้ก็ กินเบิดบ่
โอ้ รวนให้มันจังไหนยายรวนให้มันสุกๆพอดีเนาะ เดี๋ยวน้ำจากหมูมันจะออกมาเองยายเนาะ
จ้า
อ๋อนี่ครับเดี๋ยวน้ำจากหมูเขาจะออกมาเองครับอ่า กินกับข้าวเหนียวร้อนๆครับ
เอาลวกน้ำหลายมัน น้ำนัวมันไปอยู่นำ
อ๋ออันนี้น้ำจากหมูจะออกมาเนาะอืมนะครับเดี๋ยวน้ำจากหมูมันจะออกมาเอง
สิเวลา
อ่าเวลารวนยายก็จะเติม เกลือป่นเกลือแกงไปหน่อยนึงนะครับอ่า มันจะได้นัวยายบอกนะครับ นี่นะครับตับเอยหนังเอยไส้เอยรอแล้วครับเนี่ยแบบตับแบบร้อนๆแล้วนี่ปกตินี่ ถ้าอยู่หลังกล้องนี่มันต้องโดน <laughs> พอครัวไม่ครัวนี่มากได้ยายเนาะ
จ้า
ไอ้เครื่องในนะ
เครื่องใน
เออซอยซอยจืดจืดจืดเงียบไปแป๊บหนึ่งเคี้ยวก่อน <laughs> แสบด้วย นึกออกมั้ย ครับ
เดี๋ยวนี้มันกินดิบมันก็คือว่าแล้วมันมี
อืมมันกินสุกครับกินสุก อืม หมูรสรสชาติมันคนละอย่างกันจริงๆยายตับหวานหวานไหม เนาะ
จ้าคันมันสดมันก็หวาน
ตับเรายายลองชิมดูแซ่บแซ่บไหมตับไม่หวานเลยครับ เจอพริกป่นเจอข้าวคั่วมะนาวมีกีบมีผักเยอะๆอย่างนี้นะแซ่บมากครับ อ๋อนาเล่สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับลุงเด่นลุงเด่นกับนาเล่นี่ยังไม่เคยทำเมนูเอ่อลาบอีสานกันเลยทำไม่เคยทำบอกนาเล่
เออ ลาบอีสานก็มันก็เฮาลาบดิบเนาะเมื่อก่อนนี่ลาบเลียดลาบ
ครับ อ่าเรายังไม่เคยแบบทำแบบสุกงี้เนาะ
ลาบนั่น อ๋ออันนี้เดี๋ยวยายท่านเฮ็ดแบบสุก
อ่า เดี๋ยวท่านจะโชว์อ่าอ่า
อืม
นี่วันนี้นะจัดเต็มครับ
อ่ากินกินกินให้เชฟ
ครับครับ
เชฟประจำตระกูลมื้อนี้
ครับเชฟประจำตระกูลโอ้
อ่า
เชฟประจำตระกูลครับแม่
เอา ตระกูลนี่เลยเลย
คุณ
เออ
นี่ยายก็มาเทคืนกระมังนะรอให้มันเย็นแป๊บหนึ่งยายเนาะ
จ้า
มันอุ่นๆทำไม
อ่า
ให้มันอุ่นๆ
ผมนวดผมนวดใส่ตอนร้อนๆไอ้พวกหอมดงหอมแดงมันจะได้เข้าไม่ไม่ต้องเนาะ
ไม่ไม่ไม่มันสิความใบหอมของผักนี่มันสิซ่าลงถือความร้อน
อืม อ๋อครับโอ้นี่
ไอ้ไว้ที่ยังหอมต้นหอมหยังอย่างมันสิลวก
มีเยอะต้นหอมมีหอมแดงนะครับมีเครื่องเครื่องเยอะๆอย่างนี้เห็นไหมน่ากินนะกินกับข้าวเหนียวร้อนๆเลย
มันสิไม่อะไร
ซ้ำหน่อย
อืมเอายายหนัง
หนัง
กว่าจะ
โอ้
หนังต้มใหม่ๆมันจะ
แซ่บอยู่เด้อเพราะว่าเครื่องมันถึง
กระมังเขา ครับ นี่ ใส่หวาน ใส่หวานใส่เข้าไปอีกปลาโถ
ตัด
บ้านนี้ไม่ได้ทำเล็กนะกินกันทั้งตระกูลเหมือนกันนะเลยวันนี้
โอ้มันต้องใส่กะละมังละมั้งเนี่ย
นี่ตับหมูครับ
มันสิพดบ่เข้าเอาดัง
อืม
ใช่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 
เนาะนี่เนาะ
ครับอืม
มันคนครึ่งหนึ่งก่อนก็ได้แต่ตักไปครึ่งหนึง
โอ้อย่าทัน
เออ
เปลี่ยนเลยครับโน
เตรียม
จัดเต็มจัดหนักเนาะ
เอ้ามื้อนี้เดี๋ยวลุงเด่นจัดงานบ่นี่
ฮะ
ลาบหมูหม้อนึงเอาโลด
เออ คุณว้าวโต เอาละครับ มาแล้วครับนี่ยายทันก็จะเติมข้าวคั่วครับ คั่วเมื่อกี้นี่เองนะ
ตัวใหม่
คั่วใหม่ๆครับสูตรนี้ต้องคั่วใหม่ๆซื้อตามตลาดมาบางทีเขาก็คั่วหลายวันก็อาจจะไม่หอมนะครับอันนี้พริกป่นนี่ก็ เมื่อกี้นี่อีกแหละ พี่น้องเบิ้งกูน
ๆหม้อใหญ่
หม้อใหญ่สองปากเลยนี่ โอ้คุณพี่น้อง เลงคงเลงนะครับ มันจะแห้งๆนะยายนอนเดี๋ยวกินกับเอ่อ อะไรอ่ะเจอมะนาวเจอน้ำปลา หอมแดงยังไม่ใส่ยายเนาะ อู้ไหม หอมแล้วไหม หอมข้าวคั่ว หอมข้าวคั่วมากเลยหอมข้าวคั่ว น้ำลายน้ำลายแตกครับแล้วผมก็ไม่ได้กินข้าวเที่ยงมาครับวันนี้ การจัดเต็มครับ จะเอาอะไร
มาขอผงนัวบาดนี้อีหยังก็น้ำปลาผอง
อ๋อน้ำปลาพองครับน้ำปลาพองน้ำปลาพองครับอ้าว
ขาดบ่ได้เด้อจ้า
น้ำปลาพอง โอ้น้ำปลาพองครับใส่เข้าไป แซ่บๆ เอาละครับนาเลก็จะมาช่วย <laughs> ช่วยยาย หั่นลูกโดดครับสูตรนี้ต้องมีลูกโดดนั่นเลยเนาะเวลากัดเข้าไปเนี่ยข้าวเหนียวโอ้ยหิวมากเลยอยากชิมแล้วเนี่ย ก็จะแซ่บไหม
ยัง เอาบีขวดน้อยมากเลย
โอ้นาเลจะใส่บีอีกนาเลจะใส่ดีวัวลุงเด่นด้วยครับวันนี้
โอ้ยใส่ใส่ใส่ ไม่ว่าบ่แปลกบ่แปลก
เออ
ความชอบมันมีในโต
ดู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 นะครับ ต้องใส่น้ำปลาเข้าไปครับ
จ้าบาดนี้ก่อน
คือหอมแดงนี่ไม่ต้องไม่ต้องรอหมูหมูร้อนนะยายเราใส่แบบหอมแดงสดงี้เลยเนาะ
เจ้าร้อนแล้ว
อืมครับ หอมแดงนี่ก็เพิ่มความหวานเพิ่มกลิ่นเข้าไปครับใส่เข้าไปอีกเห็นไหม ดู
เอาหอมใส่เลยนะเลย
นี่
หยกมันนั่นเลยเออตามด้วยนี่จ้ะ
เราตาม อันนี้มีอะไรบ้างนี่ชีฝรั่งเอ่ยต้นหอมผักชีพริก
ต้นชีฝรั่ง
ใส่เข้าไปครับ ต้นหอมผักชี
ต้นเปิด
อืมชีฝรั่ง
อืมเดี๋ยวนี้โรยหน้า
อันนั้นลูกโดดนะคนนั้นเองคุณพี่น้อง นี่ครับโอ้มีการมีงานนี่แหละมีการมีงานแบบเขาเรียกว่าอะไรขึ้นบ้านใหม่กินแขกแต่งงานนี่นะเขาก็จะนิยม เป็นเมนูนี้คือเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีคนแก่ก็ชอบน้ำลายไหลหิวข้าว
หอมบักนาวกับข้าวคั่วใส่กัน
เอาละครับมา
สองหั่น
โอ้ นาเลก็จะเตรียมสาระแหน่ไว้สำหรับโรยหน้านะครับ
แต่ยายท่านซิมเด้อ
เนี่ย จังไหนยะ
พอดีละ
แซ่บได้ป่ะ
จ้ะ
ให้นาเลซิมเลยเด้อวะ <laughs> อย่าดันจัดก่อนเลยนาเลเอานาเลซิมเบิ้งแน่
นั่นเลยซิมเบิ่ง
ให้นาเลวินิจฉัยหน่อยว่านาเลเป็น คิว ซี ไงว่าวันนี้ เอ่อ
แซ่บ
ช้อนใครช้อนมันอ่ะเลือกเอา คุณ
ซีมหน่อย
ทำเป็นกันอันนี้กระมังเลยนะครับพี่น้อง
ถ้าเอาหอมใส่อีกจักน้อยก็สิดี แต่ มาเปรี้ยวบ่ พอเลย
ขาดเผ็ดขาดเปรี้ยวขาดอะไร
ขาดหยัง
อืมเปรี้ยวได้แล้วเปรี้ยวได้แล้วเอาแล้ว
อืม น้ำลายผมไหล
ได้ละ
อืมหอม
ลุงเด่นน้ำลายไหลไม่ไหว ยายก็ชิมแล้วนาเล่ก็ชิมแล้ว โอ้เป็นตัวแซ่บคักนะ อันนี้นี่ โอ้มันงานใหญ่อยู่นะยายเนี่ย
จ้ะ
คนมีการมีงานอะไรเนี่ยครับ หอมข้าวคั่วหอม สะระแหน่โอ้ยน้ำลายไหล อืมมันมันเนาะ หอมข้าวคั่ว
เอาคั่วเปรี้ยวบักนาว
มะนาว อืม สะระแหน่เดี๋ยวเอาโรยแล้วก็ถ้าไม่โรยก็กินตามเลย
นี่ อ่ะนี่แถมอีกเพิ่มเลย
อืมเอาใส่เลยนะเลย
ต้องซอยหยาบๆมั้งสิครับใส่หน่อยๆมันสิแงะ
ครับ อืมอืม
อืม
ครับ สีอย่างเงี้ยน่ากินอย่างเงี้ยเห็นไหม
เนี่ย เนี่ย
เดี๋ยวอาจารย์มาตักแตงบ่า
อืมมา
เสียแล้ว
ของนาเล่
มีสโคปพิเศษ
ใส่ดีวัวด้วยนะครับคนมักขม
เอาอัน นั่นเลยแบ่งใส่นี้ใส่ดี
แบ่งให้ยายทวดแน่แบ่งให้
เออ
กินน้ำกันนี่พักก่อนอย่างนี้เลย เวลาชิมต้องอย่างนี้นะครับกินลาบอีสานแท้ๆต้อง ผักเยอะๆอ๋อถูก นี่เนาะเรื่องสีสัน อ่ะยายโชว์โชว์กล้องหน่อยนะเดี๋ยวนะยายยายหันไปมองกล้องเลยยาย
อืม
มาเอิ้นพี่น้องมากินน้ำแน่ยกจานโชว์หน่อยกะอืม
จ้ามาเด้อพี่น้องกันแฟนคลับลุงเด่นมากินลาบกับลุงเด่นเด้ลุงเด่นสิจัดงานหน่อยมื้อนี้
ฉลองอหย่างเนาะมื้อนี้ อะ
จัดงานหน่อย
<laughs> ฉลองฝนตก
สลองสลองพลโต๊ะหิวข้าวซื้อให้หน่อยนะเลย
ลุงเด่นจัดไง
ผมคิดว่าไม่พอกินนะวันนี้ผมรู้สึกว่ามันหิวมากเลยวันนี้
โอ้โห
ผมว่าไม่พอกินอ่ะ
ว่าล่ะ
เออ
มัน
ฮะเอาพริกเอามา
อืม
มันคักกว่าสู้โซกแล้วกันนี่กินคักกว่านี้โรงเรียน
มันหิวเนาะ
อืม
ความหิว
กองเขาน้อยแล้วนี่ อ่า
ความหิวนี่เบิ่งอีหยังมันก็น้อยไปหมด
น้อยไปหมดแล้วพักกันหลายๆไหมโอ้ยเนาะ
ใส่เลย
อ่ะ แอบโอ้ยโรยสาระแหน่ครับอืม มาเลยคุณคุณ
อืม
คุณ อืมเป็นจานอย่างนี้เลย เดี๋ยวนะ
อืม
มันแสงเราอาจจะน้อยเพราะมันก็เย็นหน่อยนึงถ้าแสงมามันก็จะสีสีประมาณนี้ครับนี่อ่ะเดี๋ยวเราจะขอยกโชว์หน่อย
เอาโอ้โอ้เลย
เสร็จแล้ว
นะ
เสร็จแล้วครับสำหรับเมนูวันนี้นะครับ ลาบอีสาน ปัดทิโทปัดทีทางหนึ่งข้าวห้อนๆเราชิมพร้อมกันนะครับนาเล่ก็จะปรุงละอ่ะ
เพราะน้ำมันแบบแงบมันเลยน้ำมันพริก
เอาละครับเอาให้ยาย ยายขอชิมหน่อย
ขอชิมสูตรไส้บีด้วยจ้าเด้อ
เขียวโยงๆเลยบัดนี้ <laughs> ว่า
ลาบหมูไซบีเป็นยังไง
สายเนื้อเรา
แซ่บบ่ยาย
แซ่บจ้าแซ่บแซ่บคือกัน
คือซ้ำกินซ้ำกินลาบง้อก้อยง้อนี่เหมาะเนาะ
ใส่บักส้มอีกนั่นเลย
อืม เอา
ทั้งขมทั้งเปรี้ยวครับทีนี้พี่น้องเอามามามาตั้งเวทีกลางแล้วครับตั้งเวทีกลางแล้วครับหิวแล้วครับ
รวมมิตรรวมมิตรรวมมิตร ผมต้องมาบ่
งานสร้างอยู่ดีเอาขึ้นเวทีแล้วครับนะพร้อมที่จะชิมกันนะครับ
โอ้บรรยากาศอำนวยฝนตกแล้วใหม่ๆลุงเด่นเย็นสบาย
ฝนตกอากาศเย็นๆ ครับ
อืม
โอ้ดูพี่น้อง
นะพอละอืม
นี่ครับ ลาบหมูครับลาบอีสานแท้ๆครับใครอยากสายออกไปทางสายเนื้อหน่อยใส่บีวัวครับขมๆนั่นเลยจองเป็นส่วนตัวเลย นี่ มาตั้งที่แซ่บอ้าวขึ้นเวทีกลางครับรอชิมพร้อมกันเลย
จ้ามาเด้อแฟนคลับลุงเด่นอยู่ไก่อยู่ไก่ก็มากิน
ครับพี่น้องมากินน้ำกันครับแซ่บๆน้ำกัน
มากินน้ำกัน
ครับมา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 
แต่ผู้ใดอยู่ไก่ก็มากินข้าวพร้อมกัน แซ่บๆ
<laughs> ครับ เอาเอาเดี๋ยวตั้งกล้องเลยเนาะชิมพร้อมกันเลย
ผู้ใดอยู่ไก่ก็มา
จ้าจ้า
อ๋อผัก เขานอนอีกบัดเนี่ย
นี่เข้าเข้าใหม่ๆเลยนะเลย
อืม ว่ะ
ปาดโถมาเลยมาเด้อพี่น้องมาครับภูมิใจเสนอมากเลยวันนี้ภูมิใจเสนอจริงๆครับนี่ โอ้โห
อืม
เนาะ
อาหารจานเดียวเพียวๆเลยมื้อนี้
โอ้ยเข้ากับฮ้อนๆไหม
เออ บ่
เข้ากับฮ้อน
ต้องมีหยังมาแย่งซีนเลยมื้อนี้
ครับเข้ากับฮ้อนๆมาเด้อพี่น้อง แซ่บครับ
เดี๋ยวตุ่มนี่ก่อน ฮะได้บ่ล่ะ
เออเริ่มเริ่มกินของแล้วเลยเดี๋ยวพอน้ำลายน้ำลายหิวข้าว พี่น้องเบิ้ง ผมๆจังเลย อืมเอาที่มันมีหนังเยอะๆอย่างนี้แหละจังสีแซ่บพี่น้องเบิ้งอืม อืม <coughs> ใช้ได้นะ อืม เพิ่มอรรถรส กินกับผักกาดวาซาบิเขาเรียกว่าผักกาดวาซาบิมันกินแล้วมันจะ โอ้ แซ่บกว่ากินร้านอาหารยาย
แซ่บจะกินเยอะๆมันสิบ่เหมิดเด้
มันมีงานเนาะ งานหน่อยอะยายอะ
งานน้อย
นี่ อันนี้ original รสกลิ่นรสชาติหอมมะนาว เครื่องปรุง
นาเดมาพูดรถอ่ะไปทั้งคุณ
อืมเอามา
แตงกวา นี่เพิ่นเอิ้นมาแต่งยังแต่งขี้ไก่บ่
อืมบ้านไอ้บ้านคนอีสานน่ะแกงขี้ไก่
อืมก็หมายว่าห้องแต่งขี้ไก่ที่หลัง
อืม
มันหอมหวาน ลูกเล็กๆเงี้ยอร่อย อืม
ไม่ตุ่มได้ยังเราสดเอาโรงเรียน
กินพวกนี้กินต้องผักเยอะๆแล้วก็ข้าวอร่อย
มา
โหระพาเอยอะไรเอยอร่อย ผักชีลาว อืม
มื้อนี้บ่ได้ยอมเด้อจ้านี่สดอย่างเดียว
ต้นอีหลีนะยายเนาะ สด อันนี้จานเท่าไหร่เนี่ยถ้าเทียบขายเนี่ย
มันซุปเปอร์วีพี่หรอกนั่น มันมันจานวีพี่นั่น
เวลาบ้านเราบ้านนอกเราเนี่ย มีการมีงานอ่ะมันเป็นเมนูมันเป็นเมนู signature ของงานของทุกบ้านเขาก็นิยม ลาบนะครับ
ทุกมื้อนี่มันก็สิแพงอยู่แล้วเนาะหมูแพงเนาะ
ครับ
แต่หมูได้ข่าวว่าหมู นู่นนู่นนี่
ยิ่งเป็นหมูสามชั้นหมูเนื้อแดงก็แพงกิโลร้อยแปดสิบกิโลแพงครับตัวนี้หมูแพง แพงทุกอย่างอ่ะไม่ใช่ว่าแต่หมู เนื้อก็แพงหมูก็แพง
อืม
แซ่บนะจ๊ะเนาะ
ค่ะ
ครับ ขึ้นตามค่าแรง
เพราะว่าถ้าลาบนี่หยังนี่ถ้าเฮาคั่วข้าวคั่วใหม่ๆแล้วก็คั่วพริกใหม่ๆเอา
แผ่นเครื่องปรุงวัตถุดิบมัน
ครับ
สุดๆมัน
อืม
ข้าวคั่วหอม
มันสิสู้ของให้อร่อย
อืม โยจะผ่านมาวันนี้ให้จะผ่านมาชิมนะให้จะผ่านมาช่วยๆนะ อืม เออให้จะผ่านมาช่วยๆมาผ่านมามา
อะไร
ไม่ผ่านนี่ชอบมามามากินน้ำกันนะ
เอากินน้ำกันไหม
มากินมากินข้าวน้ำกันครับนะ
ลาบ
ไม่เรียกเขาตู้ พี่สาวจะทานเอง
เออ
เจ้าของวินทั่วเชียงรายแหละ
เว้ย คักแน่เลยเนาะ
มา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 
โอ
มามา
้ ทำไมถึงซามใหญ่มาเลอแล้วงั้นวะ
แซ่บแซ่บมันกินน้ำกันนี่เหรอ
แซ่บอุ้ยคักอันนี้ไหมคือพอเด็ดมากวะบ่ฮู้ว่าได้นำลาบหมูเนาะ
เนี่ยลองชิมเบอร์
คัก
ขอช้อนเพิ่มนะช้อนมีเนาะ ไม่ต้องไม่ต้องคีบเบาๆนะตักเยอะๆมันหลาย
ไม่ต้องออมมือติ
ไม่ต้องออมมือ ต้องไม่ต้องออมมือ
โอ้กินผักท่านเนี่ยครบ ย่างเลยมีอย่างแน่เนี่ยเดี๋ยวเบิ่งเท่งก่อน
เออไปพูดสวนผัก
บอกแตงบอกเกลือ
อุ้ย กินผักบ่ครบแต่ว่ากินผักโกกันอิ่ม
ส่วนนั้นนะ เจ้าไหนครับ
เศร้าพัน
มันรสชาติมันนี่ เปิดร้านอาหารได้นะ
ได้กะ
แซ่บอีดี
กันเลย
อืม ลืมกินของนั่นเลย
อืม
ครับ
มันยัง
ต้องการความเข้มข้นเพิ่มความเผ็ดความแซ่บความนัวก็จัดของนั่นเลยเลย
มันซุปเปอร์ผัก
อืม
เด็ดขนาด
ครับจริงๆของนั่นเลยเนี่ย
เอานาเดงเด็ดดิ
ครับ
อืม ใส่บักนาวเนาะมันส้มส้ม
เนาะ ใส่ขม
ขมขมบักนาวก็ใส่บ่
ใส่ดี ใส่บักหน้าว่า
ก็ทั้งว่ามันไม่ทั้งขม
แซ่บ
ทั้งเงินส้ม
อ่า
อืม
กินสามสี่คำเลย
อืม
เงี้ยหัวเริ่มมาเลย
เอาไปมา
เพราะมันไทรอยด์เกินบ่ตรงนี้
อืมทำไมนั่นเลย
อืม
คือว่าเปิดพัดลม
พักเบรกบ่พักเบรกจะเข้าเนี่ย
เนาะ อ๋อไปแล้วแต่ก็เนาะก็ได้
เนาะ มันห้อนวะตัวจังไหนนั่นเลยวะ
เออมันไอ้ เขา ถ้าว่ามันไอ้ความแสบมันไอ้อินซูลินมันลังขึ้นมาแล้วมันคือนั่นนะโรงเรียน
อืม อ๋อ
อืม มันก็เลยทะลุขึ้นมาฮอดไอ้เส้นผมเนี่ย
อืมครับอย่างนี้ครับ อย่าทานเปิดร้านอาหารได้มั้งเนี่ย ชมกันเองนะครับอยู่ในครอบครัวก็ไม่รู้จะชมใครก็ชมกันเองแหละชม
แล้วก็ร่วมกันแหละเจ้า
แต่ว่า แต่ว่าสุดท้ายมาคือวัตถุดิบดีเนาะพริกป่นข้าวคั่วหอมๆผักเยอะๆวัตถุดิบหมูก็สดๆวัตถุดิบดีคือยังไงก็มีชัยไปกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แซ่บบ่ให้ผ่านที่เมืองนะ
ชมกัน ปลามือเนี่ยแซ่บบ่
มาน้องก้อยมากินข้าวเด้อกินก้อย จ้า
อืมถ้า
ก็ ครับ
มันมันบ่แม่นช่วงมันปลอดโรคปลอดภัยน้องเรียน
อืม
เอา
ครับ
เอาเลือดไอ้นั่นมาเทน่ะเป็นอำอำ
พูด
อาหมูบ่ได้นี่
อำหมูเลยนะ
อาหมูนะ
ได้ได้ได้เนี่ยเนี่ย
<laughs> เป็นอ้ำมือเลยเลยจ้ะ
ได้
อาหมู
ช่วงนี้กินกิน
อันนี้เฮ็ดสุกๆเลยต้องสิแล้วเอาแค่เอาเลือดคั้นเลือดมาใส่นี่มัน
อันนี้ล่ะ กิน
เหมือนลู่เนาะ
จะหวาน
ดีแล้ว
เลยเนาะ
นั่นรู้ไปเนาะ
คล้ายๆลู่หมูเนาะ อืมครับครับครับอ่ะกินกันไปแล้วแป๊บนึงครับ พักเบรกแป๊บนึงก่อนนะ
กินเพียงสุขภาพไปก่อน
หาน้ำกินก่อน
เห็นไหม
โอ้ยพี่น้องเลยวันนี้ ถูกใจโรงเรียนที่สุดเลยครับนี่ส่วนน้องเองก็ถูกใจที่สุดเลยครับ
บุกวาบหลายเรื่องเลย
อืม โอ้ทางวันนี้แซ่บๆมากๆครับนะ
มันมันบ่มีตัวอื่นอย่างซีนนำ
แม่นบ่
เอาลาบหมูแข็งๆได้หมดเนี่ย
คุยกันนั่นเลยนั่นเลยบอกปกติเราก็เนื้อแหน่ก้อยแหน่ลาบดิบลาบหมูอย่างวันนี้ตามสถานการณ์ก็เลยมากินอันนี้กันนะแซ่บๆต้องขอบคุณ
แต่ว่า
สูตรเด็ดยายทานนี่ตั้งคั่วข้าวคั่วคั่วพริกป่นใหม่ๆให้เรานะครับให้ได้กินแบบนี้เลยอ๋อยายยายช่วยช่วย จังไหนยายแซ่บที่เก่าเนาะยายเนาะ
เอาแซ่บคือเก่า
แซ่บคือเก่า
ผักเยอะๆอย่างเงี้ยสุดยอดเลยนะครับ
อ่า คนบ่ป่วยเนาะบ่ได้เป็นโควิดโคหยังเนาะก็แซ่บเด้อคนเฮา
กินหยังก็แซ่บเจ้า
คนธรรมดาอยู่คนกินแซ่บเนาะเนาะคนสิแข็งแรงไปหน้าอยู่
ร่างกาย สุขภาพแข็งแรงอยู่กับแข็ง
ครับ
ก็กินหยังก็คือแซ่บ
ครับก็มันแสบหลายมันแสบคักแสบแน่ อันนี้ต้องขอบคุณยายทันเด้อ ยายทันก็ไม่ค่อยสบายเมื่อคืนนี้เลยตื่นวันนี้ก็ให้มาช่วย อยากกินนะผมอยากกินครับอยากกินอยากกินก็เลยให้ยายมาทำให้กินสมใจอยากอยู่ขอบคุณนาเรเหมือนกันนาเรก็มีหลายสูตรนะ ที่มาให้เราได้ชิมขอบคุณแม่ผันแม่ผันเป็นยังไงรสชาติวันนี้
ขอบคุณ
อร่อยค่ะ
เนาะ
อันนี้อันนี้ออก
คุณยายท่านขอบคุณโรงเรียนนี้กันละ
ออกขมออก สมแซ่บอันนี้ก็หอมข้าวคั่วหอม
นี่นะนี่ อืมแซ่บๆครับ
อันก็รสเด็ดคือกัน
กันของแซ่บ
เมแต่ว่าเมนูนี้อีกอย่างนึงคือขอให้ผักเนาะผักหลายๆเนาะ
จ้าพักเคียงเคียงหลายๆพักหลายๆ
ครับ ผักหลายๆเนาะมันจังที่แซ่บเนาะอืม ไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะ
บ่ ต้มห่อเมียงก็ดีแล้ว
ไม่ห่อเป็นเมียงได้บ่
โอ้ย ครับ
ของแซ่บกันบ่มีคนกินหลายมันก็บ่แซ่บเด้จ้ะต้องคนหลายๆจังซี่ล่ะ
อันนี้ก็แซ่บอยู่ด้วยแหละยังไม่ยังยังผมยังไม่อิ่มนะแต่ผมจะปิดคลิปเฉยๆครับ
ของแซ่บต้องหาคนมากินนำเด้อ
จ้า
แฟนคลับมากินนำแฮ่งสิแซ่บคัก
ครับครับ ไปแล้วครับคลิปนี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าเดียวลุงเด่นกับทีมงานครับน้าเลงครับยายทันครับแม่พันธุ์คนนี้จะมีเมนูไหนก็รอติดตามคลิปหน้าแล้วกันนะครับคลิปนี้ขอบคุณยายทันเด้อยายทันเด้อจ้าคุณแม่พันธุ์นะแม่พันธุ์นะครับครับไปแล้วน้าเล่เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณน้าเล่เหมือนกันวันนี้น้าเล่
ครับขอบคุณปิดเกียร์วันมาแล้วนี่แต่ว่ายังแซ่บต่ออยู่นี่
ซื้อเด็ด ยัง เดี๋ยวยังไม่
ยัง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 อีกนาน
ปิดจะกินอยู่กินอยู่เนี่ยจะหมดแล้วเนี่ยสูตรขมขายดี
คือของไผดิ
สูตรขมขายดีอ่ะกินกันไปยาวๆครับกินกันไปยาวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวลุงเด่นกับน้าเล่กับทีมงานขอตัวไปก่อน
นั่นแหละครับ ครับ ทุ่งกับลงเด่นพากินพาเที่ยว บ่พาเที่ยวซื้อผ้าแซ่บอีกต่างหากครับ
แม่
อืม
ไปแล้วครับน้าเล่นะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไปแล้วครับสวัสดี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 ครับ
ครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับผม
แซ่บแซ่บแซ่บ เอากิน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 
จังสี่เลย อ่ะ
ลุย
ลุยต่อ
แซ่บแซ่บ
ลาบหมูนี่
ต้มต้มต้มสดสด
ลาบหมูเฮ็ดจังซี่มันจังแซ่บคันมีน้ำหลายมัน
ต้มสดใจเลยเนี่ย
อืมมันแห้งๆเนี่ยแซ่บเลย
สดกินไม่ต้องนะตอนนั้นนะ
ว่ามันต้มสดเอาตุ้มบอกตุ้ม
หัวเมียงว่าไปแล้ว หัวเมียงเออ
ก็เลยหอมเมียงหอมหอมให้ประกาศกินเพราะ